ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม จากคลิปที่แล้วเรา เข้าคู่ผสมพันธุ์หนูเนาะพี่น้อง นะครับบอล ตอนแรกว่าจะผสมหนึ่งต่อสอง ตัวผู้มันเห่า เลยหนึ่งต่อสามครับผม มาทีนี้คลิปนี้ มาแนะนำพี่น้อง หนู หนูที่เราผสมไว้พี่น้องเข้าคู่ไว้ครับผม เข้าคู่ไว้พร้อมขายครับผม หนึ่งต่อสาม หนูอายุสี่เดือนครับผม ตัวผู้ห้าเดือนครับตัวแม่สี่เดือน เข้าคู่ไว้พร้อมขายครับผม เขาจะขายอยู่ ขายเป็นชุดแบบนี้ ก็อาจสิแพงเนี่ยพี่น้อง อาจสิ เก้าร้อยหรือพันนะครับ แต่ว่าคัน ยังบ่ได้เข้าคู่นะครับหนูอยู่สองเดือนสามเดือน แบบนี้ก็ราคาก็สิถูกลงมาจักหน่อยครับผม แยกตัวผู้ตัวแม่ไว้แล้วพี่น้อง เพราะว่า หนูบางตัว มันผสมพันธุ์เร็ว สองเดือนสามเดือนจั่งซี้ มันก็เริ่มทับแล้วหนูตัวผู้บางตัว เราได้สองเดือนเราต้องต้องแยกไว้ครับผม มันสิทับแต่น้อยโพด ชุดนี้เป็นจั่งใด อ้าว ต้องพุ่นบ่ นี่ครับ เขาคู่เป็นชุดเป็นชุดไว้พี่น้อง เพื่อพี่น้องที่ต้องการที่ซื้อไปเลี้ยงก็ซื้อไปแบบนี้คือเอาไปลงบ่อเลี้ยงได้เลยครับผม บ่ต้องไปปรับกินปรับหยังครับผม ซื้อไว้เป็นชุดแล้วก็ เอาลงบ่อเลี้ยงได้เลย เอาไปเลี้ยง บ่ถึงเดือนครับ ได้ลูกหนูเลย แต่คันเราซื้อ หนูน้อยแบบนี้ไป ไปเข้าคู่ก็ สิเสียเวลาจักหน่อยครับผม ครับเดี๋ยวแนะนำพี่น้องเพิ่มเติมจักหน่อยครับผม คือการเลี้ยงหนูนี่ อย่าเลี้ยงอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้อง ผมก็เลี้ยงเป็นกลุ่ม อีสานบ้านพรนี่ก็เลี้ยงหนูเลี้ยงเป็นกลุ่มครับผม กลุ่มของผมนี่ มีอยู่สิบกว่าคนครับที่เลี้ยงนำกันอยู่เดี๋ยวนี้ บางคนก็เลี้ยงหลายบางคนก็เลี้ยงน้อย ตามสภาพครับผม คันเราเลี้ยงผู้เดียว อยู่ผู้เดียว โดดๆนี่มัน หนึ่งแล้วมันก็หาตลาดยากครับผม สอง หนูบ่มีขายครับผมหนูบ่พอขาย คือเราต้องอยู่เป็นกลุ่ม ประสานงานกัน อยู่ในเครือข่ายของเรานี่พี่น้อง อยู่นำกันหลายหลายคน มีปัญหาอิหยัง ก็เอามาปรึกษากันครับผม ก็เอามาแชร์ความรู้กันแชร์ประสบการณ์กัน มีหยังก็มาปรึกษากันคุยกัน ให้ความรู้กันครับผม ถ้าเราอยู่เป็นกลุ่มนี่มันสิดีครับผม มันได้ปรึกษากันเพราะว่ามีปัญหาหยังเราก็ปรึกษากันคุยกัน เอาตามนี้เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม เลี้ยงหนูง่ายๆสบายๆสไตล์อีสานบ้านพรครับผม สวัสดีครับ